วิธีการเข้าลงทะเบียนนะคะ ให้กด ดับเบิลยู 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 ทะเบียนรถ ดอท คอม ตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะพิมพ์ Google ก็ได้นะคะ ใน Google เราก็พิมพ์ว่า ถ้าเราพิมพ์คำว่าทะเบียนรถนะคะ จะมีกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ดูตรง ดับเบิลยู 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 ทะเบียนรถ ดอท คอม อันนี้จะเป็นเว็บที่สามารถเข้าลงทะเบียนได้นะคะ ให้เราเลือกตรงประมูลรถเก๋ง ถ้าท่านใดยังไม่สมัครสมาชิกสามารถสมัครสมาชิกได้ตรงนี้นะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วก็ตั้ง user แล้วก็ password ที่สำคัญก็คือบัญชีธนาคารนะคะ บัญชีตัวนี้จะใช้สำหรับคืนเงินสำหรับผู้ที่ไม่ชนะการประมูล แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหลักประกันที่เราจะลงทะเบียนนะคะ หลังจากนั้นก็ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาเพิ่มเพิ่มวงเงินหลักประกันตรงนี้นะคะ ใส่ user และ password นะคะ หลังจากเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดเพิ่มวงเงินหลักประกันรถเก๋งประมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หลังจากนั้นเลือกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่มวงเงินหลักประกัน ถ้าเราจะลงทะเบียนปุ่มสาม หนึ่งหมายเลข สามารถกดเลขหนึ่งได้เลยนะคะ ตรงปุ่มสามตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ กดพิมพ์เอกสารนะคะ ก็จะมีเอกสารให้เราเซ็นนะคะสำหรับสมัครสมาชิกแล้วก็เพิ่มวงเงินนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้าในมือถือของเรานะคะ แสดงว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร แล้วก็ออกใบเสร็จให้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ กดเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากเข้าสู่ระบบนะคะ สามารถใส่ username แล้วก็ password ที่เราสมัครแล้วก็ตั้งไว้นะคะ หลังจากที่เข้าในระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้าที่เขาแนะนำให้เราผูกผูกไลน์เข้ากับ Account นะคะ ตัวนี้จะเป็นผูกไลน์เข้ากับ Account เวลาเราประมูลนะคะ ก็จะมีข้อเราชนะเขาก็จะจะส่งรายละเอียดให้เราว่าเราชนะหมายเลขอะไรบ้าง เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ วิธีช่องทางการชำระเงินชำระอะไรบ้างนะคะข้อมูลที่ใช้ผูกไลน์ก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสรหัสผ่านที่เราสมัครนะคะ หลังจากผูกไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าให้เราตั้งนามแฝง เราจะตั้งก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ให้มาดูหน้านี้นะคะ ให้เรากดแถบด้านบนตรงนี้นะคะ แถบสีดำด้านบนนะคะ กดตัวแรกนะคะ ก็จะได้หน้าหน้าตาแบบนี้ จะมีแผ่นป้ายทะเบียนสองแผ่นนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวา แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็จะเป็นด้านบนกับด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นมือถือหรือแท็บแท็บเล็ต iPad ต่างๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะ ประมูลสู้ เรื่อยๆนะคะ ต้องการเข้าเข้ามาบ่อยๆนะคะ แล้วก็เลือกป้ายแรกนะคะ ส่วนการลงทะเบียน MaxBid ตัวนี้นะคะ จะเป็นการลง ลงจำนวนเงินที่เราจะสู้ไว้ ได้แบบอัตโนมัตินะคะ ถ้าอย่างเราเราอยากได้เลขหมายเลขหนึ่งอย่างเงี้ย ไม่เกิน สองหมื่น บาท เราก็ตั้งไว้ที่ สองหมื่น บาท นะคะ ถ้าใครมีประมูลแข่งเรา มันก็จะประมูลให้เราโดยอัตโนมัติ โดยไม่เกินจำนวนเงิน สองหมื่น บาท นะคะ ส่วนวันที่ประมูล วันปิดประมูลนะคะ วันปิดประมูลจะเป็น ออีกหน้านึงนะคะ จะเป็นหน้าทดสอบการประมูลนะคะ หน้าทดสอบการประมูลจะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ วันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ ก็จะปิด ระบบทีละหนึ่งหมายเลขนะคะ ก็จะรันด้านซ้ายมือนะคะ นะคะ ด้านซ้ายมือก็จะรันปิดทีละเลขนะคะ ตามโบรชัวร์นะคะ ผู้ที่เสนอราคาที่ชนะก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ในราคาเท่าไหร่นะคะ กำลังประมูลก็จะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง อย่างนี้นะคะ ส่วนที่ ตรงนี้ก็คือการพิมพ์ราคา พิมพ์ตัวเลขนะคะ หรือว่าเราต้องการแบบด่วนๆแล้วก็กดเพิ่มทีละ สองพัน สี่พัน หกพัน ทีละ แปดพัน หนึ่งหมื่น อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูล ที่ใช้การลงทะเบียนแล้วก็เข้าสู่ระบบนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่เคยใช้งานเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะทำความเข้าใจก่อน หรือว่าถ้าไม่เข้าใจสามารถทักแอดมินนะคะเพื่อเพื่อขอความรู้เพิ่มเติม หรือก็ แจ้งปัญหาที่ไม่สามารถเข้าระบบได้นะคะแอดมินจะช่วยช่วยดูให้นะคะ